ต้องบอกว่าหลายคนคุ้นหน้าค่าตามาตั้งแต่ยังเด็กเลยนะ
อืม
เฟมชวินโรจน์นะฮะเขาบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยก็คือหลายคนคุ้นเคยคนเป็นคนคุ้นหน้าใช่ไหมนี่เขาดังจากตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ไงพี่
จ้ะ
ดังเป็นพลุแตกตอนนั้น10 ขวบเองตอนนี้โตแล้วนะ
อืม โตแล้วไปเจอเจ้าตัวเรื่องราวนี้ต้องถามเลยว่า เรื่องราวการคืนจอจะมีไหมคิดยังไงกับเรื่องราวคนในวงเทิงที่จะมีแบบว่ามีผลงานบ้างไม่มีบ้างหายไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยถามน้องเฟรมเชิญค่ะ
ถามครับ
ต้องบอกว่าจริงๆ ผมก็ยังถือว่าโชคดีที่เรามีงานดีเจที่เรียกว่าเป็นงานประจำยังมีเรื่องของพิธีกรรายการจริงๆ ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากๆคือเราอยู่วงการบันเทิงมานาน เราก็เห็นว่ามันมีจังหวะที่ช่วงงานเยอะๆ หรือว่าช่วงที่มันซาๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าเราปรับตัวกับมันแล้วเรารู้สึกว่าเราคิดบวกกับมันเราก็จะไม่ได้ซีเรียสอะไรอะไรเงี้ยคือเราก็ต้องคิดหาสิ่งที่จะทำอย่างอื่นด้วยนอกจากงานตรงนี้อะไรเงี้ยครับก็ยังมี plan ธุรกิจที่อยากจะทำในอนาคต ด้วยอะไรเงี้ยในเรื่องของการแบบทำยิมเกี่ยวกับฟิตเนสการดูแลตัวเองอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องหาอย่างอื่นทำสำรองไว้ คืออย่าไปคิดว่าสิ่งเนี้ยมันจะอยู่กับเราไปตลอดมันไม่ใช่ในทุกอย่างแล้วทุกคนก็ต้องปรับตัวไปตามโลกด้วยครับพี่
ถูกต้องล่ะทุกคนต้องปรับตัวในเรื่องราวเขาไม่มีใครแบบว่าค้ำฟ้าหรอกแต่ว่าประคองตัวเองให้อยู่รอดในทุกวันพี่โอเค
อืม
จริง ๆ แล้วพี่เจอน้องเฟรมตลอดนะ เพราะว่าน้องเฟรมเนี่ยเป็นสายเสื้อวินเทจ
เอ้าเหรอครับ
แล้วก็เราจะเจอกันตามงานวินเทจตลอดเลย
อ๋อ
แล้วก็ไม่ได้ห่างหายไปแล้วก็ยังมีคนจำได้ที่เป็นแฟนในเรื่องราวภาพยนตร์ที่น้องเล่นมาก็ไปขอถ่ายรูปเต็มเหมือนเดิม
ตอนนั้นดังมากๆไงพี่เนาะพอมาเจอแบบนี้ก็อ้าวใครที่เห็นเป็นผู้จัดงานต่างๆนานาก็จ้างน้องได้
ใช่ เขาเป็นพิธีกรเก่งนะใช่
เนาะดูวิธีการพูดฉะฉานมาก
ถูกต้อง
เอาแล้ว <laughs>
จ้าติดตามนะคะ